สวัสดี 2024 ละเห็นหลายคนรีแคปปี 2023 นะคะว่า how good is that how good is life 2023 นะคะสำหรับ tanny นะคะ ต้นปี 2024 ทุบบ้านทิ้งไปเลยจ้า <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ สิเฮ็ดเฮือนใหม่ค่ะ เผอิญว่าหม่องที่ตรงนี้เนาะ ที่สร้างร้านค้าให้แม่นะคะ มันเป็นทางน้ำนะคะ แต่ก่อนมันสิเป็นทางน้ำ มันสิเป็นแบบว่าที่กว้างๆ เป็นหนองน้ำ เป็นป่าข้าว เป็นป่าบัวไปซั่นน่ะเธอ มันบ่แม่นที่แบบเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานจั่งซี้นะ มันเป็นที่นา ที่ทุ่งนานะคะ กว้างๆ เวลาน้ำท่วมน้ำหยังมาจั่งซี้ หม่องนั้นก็คือสิท่วมหมดเลยเธอ เนื่องจากว่าน้ำมันบ่ท่วมมาเป็น 10 กว่าปีนะคะ tanny ก็เลยได้ตัดสินใจสร้างร้านค้าให้แม่เนาะ เธอ พอฉันสร้างเสร็จแค่นั้นเลยค่ะ น้ำท่วมค่ะ 3 ปีติดนะคะ tanny ก็เลยได้ตัดสินใจทุบบ้านค่ะ จะทำบ้านใหม่นะคะ หลายๆ คนก็สิว่า คือเป็นบ้าติ คือสิมาทุบเฮือนทิ้งจั่งซั้นจั่งซี้ เสียดายนะคะ แต่สำหรับ tanny นะคะ ที่ได้สร้างให้แม่นะคะ เฮ็ดร้านค้าได้อยู่อาศัยมา 3-4 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ เงินมันก็บ่ได้จำนวนมากปานใดนะคะ ทุบทิ้งดีกว่านะคะ ดีกว่าแบบว่าอยู่อาศัยแล้วน้ำมันท่วมแล้วก็ได้แบบขนของหนีไปทางอื่นจั่งซี้เนาะเธอ รอติดตามดูนะคะว่า tanny สิสร้างเฮือนออกมาสไตล์ใดนะคะ แต่ที่แน่ๆ คือจะแบบว่าโล่งๆ สองห้องนอนนะคะ แนมเห็นวิวทุ่งนานะคะ ตอนนี้ก็ถมที่ไว้ก่อนนะคะ ให้ดินมันเซ็ตโตนะคะ tanny ก็สิเริ่มสร้างปีนี้แหละค่ะ ประมาณสิงหานะคะ แต่ว่าก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ บ่ได้ว่าฟินิชทีเดียวแล้วเข้าอยู่เลย tanny สิเฮ็ดคล้ายๆว่าเอาโครงสร้างมาก่อน ประตูหน้าต่างใส่ไป แล้วก็ค่อยซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบตกแต่งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้แหม บ่รีบ ประมาณเนี้ย ก็รอติดตามชมกันตอนต่อไปนะคะ ว่า tanny สิสร้างบ้านออกมาเป็นสไตล์ไหนนะคะ บาย